อันไหนร้อนก่อนเราลงอันนั้นก่อน เนี่ยค่ะน้ำมันเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมคะควันเริ่มขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยให้ควันขึ้นแบบนี้เราลงไปได้เลย นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยเวลาลงเนี่ยเราก็ลงแบบนี้ไม่ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องลงหมูแบบสูงอย่างนี้นะคะมันจะกระเด็นเราลงไปต่ำๆอย่างนี้ ไม่มีกระเด็นแน่นอนเนี่ยมีวิธีเทคนิค
ครับบางบางคนเขากลัวน้ำมันกระเด็นไงพี่ถ้า
ห้ามกลัวค่ะ
<laughs>
ให้ได้ท่ามันเนี่ย
อ่า
เจ้าสอนเลยทำอะไรเนี่ยเราอย่าคิดกลัวนะคะเราต้องลองเนี่ยค่ะนี่เทไปได้เลยหมดทีเดียว
นี่ครับ เรียบร้อยครับสิบโล
อันนี้สิบค่ะ
ครับ
ลงได้ถึงยี่สิบนะคะอันนี้เราเคลียร์
อืม กระทะหนึ่งก็คือได้ยี่สิบกิโล
ให้ ได้ค่ะได้ แต่ถ้าคนทอดไม่ชำนาญเจ้าแนะนำนะทอดทีละน้อยๆนะคะทีละสิบโลสิบห้าโลพอ เพราะว่าถ้าคนไม่เป็นน่ะเวลาคนแล้วมันจะติดมากเพราะไม่รู้จังหวะ
ครับ
แนะนำทีละสิบก็พอนะคะ สิบห้าโลอะไรเงี้ยกำลังดี อันนี้ของเจ้อ้อนชำนาญแล้วใช้ยี่สิบโลเลยพอเราผ่อนแก๊สเป็นอะไรเป็นใช่ไหมคะ
ครับ
บางคนยังผ่อนแก๊สไม่เป็นต้องน้อยๆไปก่อน ถ้าหมูน้อยเวลามันก็จะน้อยตามนะคะ
อืม
ใช่ถ้าหมูสิบโลอย่างเงี้ยเจ้อ้อนแนะนำให้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆพอ
ครับ
ไม่ต้องถึงชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงอย่างนี้ นี่นะคะ เราก็รอให้มันเซ็ตตัวนะคะเดี๋ยวมันก็จะเซ็ตตัวของมันแล้วเราก็เขี่ยของให้มันขึ้นมาอย่างเงี้ย ให้หมูมันพองของมันเองค่ะข้างล่างอ่ะมันจะพองของมันเอง
ครับ
เนี่ยเราวางไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปลงกระทะอื่นต่อ
ถ้าใครเพิ่งทำใหม่ก็ลองน้อยๆก่อนก็ได้นะพี่นะ
ใช่จ้ะ
โอ้พี่อ้อนทำมากว่าสิบปีแล้วครับชำนาญแล้ว อันนี้เหมือนไฟจะแรงเหมือนกันนะพี่
ใช่อันนี้น้ำมันมันจะร้อนแล้วค่ะร้อนกว่ากระทะแรก
ร้อนร้อน ครับ
ใครกลัวน้ำมันกระเด็นก็เปิดไฟอ่อนๆไปก่อนก็ได้นะคะ ค่อยมาเร่งแก๊สเอา
คือที่สำคัญเลยต้องลงตอนน้ำมันร้อนใช่ไหมพี่
ใช่จ้ะ
อ่า
มันจะไม่ติดกระทะด้วย
ครับ
หมูมันเซ็ตตัวไวแบบเนี้ยอันนี้เมื่อกี้ใส่ไว้สิบห้าโลนะคะ
สิบห้าโล
ก็เพิ่มอีกหน่อยนึง อันนี้ประมาณสิบเจ็ดโลได้
ก็ให้ได้กระทะละประมาณยี่สิบโลนะพี่นะ
ใช่ค่ะกระทะเจ๊อ้อนไม่เท่ากันนะคะอันนี้ได้ยี่สิบโลอย่างเงี้ยอันนี้ยี่สิบห้าโลได้
ครับ นี่นะครับสี่กระทะเลย
เนี่ยค่ะลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะกระทะแรกเราลงไปวางไว้อย่างนั้นนะคะแล้วเราก็มาลงหมูกระทะอื่นก่อนพอลงเสร็จพอดีเลยจังหวะหมูเซ็ตตัวพอดี เราก็ไปคนนะคะ คนที่ฝึกทำใหม่ๆเขาก็ไม่ทอดเยอะอย่างนี้มันก็จะง่ายกว่า
ครับ
อันนี้ของเราเต็มสูบเลยค่ะ ทำเต็ม
ไม่งั้นไม่ทันลูกค้าครับ <laughs>
ไม่ทัน อันนี้เราทำเต็มสูบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาถ่ายช่วงเย็นให้ดูนะว่าลูกค้ามาเนี่ยโหแบบ ไม่ทันนะฮะ
ไม่ทันจริงๆ
คือคือของพี่อ้อนเขาจะทอดไปขายไปนะคือทอดใหม่ๆแบบ
ใช่ค่ะ เริ่มเซ็ตตัวแล้ว เห็นไหมคะเราวางไว้หมูมันก็จะพองขึ้นมาเรื่อยเห็นไหมคะเนี่ยข้างล่างอ่ะมันจะดันขึ้นมาเห็นไหมคะมันก็จะคนง่ายแบบนี้ค่ะเราเราไม่จำเป็นว่าพอลงหมูปุ๊บเราคนเลยไม่จำเป็นนะคะเรารอให้มันเซ็ตตัวเองแล้วเราก็มาคนแบบนี้ค่ะเห็นไหมเห็นไหมมันจะเบามือเพราะว่าข้างล่างมันสุกแล้วหมูมันก็จะดันขึ้นมา
อืม ครับ
ใช่ค่ะ